สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม กับบรรยากาศยามเช้าครับ ผมยังไปไม่ถึงหน้างานเลย มาเจอทีมงาน อ่า คันชิดครับ เจอทีมงานเสี่ยคันชิด พากัน เตรียมรถเตรียมลาไปลงไปดูกัน เราจะลงไปสัมภาษณ์กันหน่อยสิ ว่าทีมงานนี้เขาวิ่งกันเที่ยวเท่าไหร่ ไปเลย อ่า เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆครับผม แสงแดดออกแล้วจ้าเลยตอนนี้นะครับ อยู่ที่อุบลบ้านข่อยคือเก่าพี่น้อง นี่ครับเจ้าอินดี้ก็เตรียมตัวจะไปวิ่งงาน แต่ไปวิ่งกับทีมงานป๋าฮกนะครับ ไม่ได้มาอยู่กับทีมงานนี้ ทีมงานนี้ก็น้องๆเขาก็วิ่งกันของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมยามถามข่าวกันหน่อยสิ เป็นไงวะเนี่ย ลงไงวะ ลวดไฟฟ้าเข้าให้ครับผม โอ้ ไปเป็นเลย ไปดูดิ สวัสดีครับ โอ้สำบายแท้ แลนใกล้บ้านใช่ไหมประสิทธิ์ครับผม โซเฟอร์แมคโครพี่น้อง มาเบิงมาเบิงทางนี้ พากันได้คนละจักเที่ยวจักเที่ยว แต่ละมือแต่ละเว้น ทีมงานนี้ก็รถมีแต่รถหล่อๆแล้ว โอ้ อันนี้รถครอบครัวครับ รถครอบครัว เจ้าแคปกับแฟน แคปหน่อย แคปหน่อย แคปหน่อยกับเมีย โอ้ คันนี้ได้ข่าวว่าไปเบียดส่งเบียดเสามาแล้วบ่นี่ หุ้ย ผู้ใดนอนี่ โอ้ย โซเฟอร์บ่นี่ ฮะ นอนบ่บ่โอ้นอนบ่นอนบ่นอนเล่นนอนเล่นนะครับ เอาครับ นี่ฮะ โอ้ กล้องตัวนี้มันซูมใกล้ไง มันถ่ายใกล้แล้วมันเป็นภาพใหญ่นะครับ พากันจอด ยังไม่ลงมือครับ งานลอก โอ้ย มันยังเลยนี่ ส่งกาแฟ <laughs> โอ้ดังไฟส่งกาแฟ ให้ยังครับ ฮะ ยังคือเยี่ยมมา โอ้ถ่ายรูปส่งไปเลย
ส่งอย่างเดียวก็บ่ส่ง
ถ่ายรูปส่งไปเขา โอ้กระปุก power หัว ซีนกระปุก ซีนหรือสายวะโอ้หยดปอกๆเลยเหรอ อืมอันนี้มันหยด ซีนปั๊มข้าง power หัว นู่นครับ โอ้โอ้ยอะไรนู่นนั่น ซีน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  ซีนรั่วซีนรั่วซีนกระปุก power รั่ว ไปอู้แล้วไอ้สร้างแต่ว่ากะก็บ่เป็นหยังใส่ก็ใส่ได้คือเก่า นี่ครับ รถใหม่พี่น้องรถใหม่ แต่ก็ มันก็บ่แม่นใหม่ออกจากห้างเนาะมันเป็นใหม่สำหรับเฮา เก่ามาแต่เขาใหม่เฮาคือว่าล่ะ มันเป็นรถประกอบ เฮาก็ ต้องเช็คเอา เช็คตรงใดที่มันมีปัญหาเฮาก็
ว่าอะไรนะเกี่ยว
แจ้งเขาว่านได้ ยี่สิบเก้า
ได้สามพันบ่
อืม
งานโรงเรียนได้สามร้อยรถบ่
งานเดือนประมาณ สามสี่ร้อยรถโอ้งานงอก งานขยายออกประมาณหาเกือบห้าร้อยละ
เสียจักบาท
บ่ท่านได้อันนี้บ่ท่านได้อัน ส่วนมากบ่เคยถาม มีแต่เรียนอย่างเดียว ไผครับคันนี้เมียครับ โอ้ ไอ้แสงเฮ็ดหยังซั่น ดันดิน
เอาลูกอยู่ข้างหลังร้าน
เอาหลานอยู่เฮือนโอ้โอ้เฒ่าแก่มาแล้ววะนี่ เช็ครถแล้วบ่เฒ่าแก่นี่
กำลังเตรียมครับ
<laughs>
ไปไปเสาแต่ที่ของน้องจ้ะ
โอ้ย เสื้อสิไปฮอดเพิ่นเพิ่น
เนี่ยอยู่บ่เทียมครับ
กิน แม่นเพิ่นกินแล้วเด้ฟังนั่น มื้อนี้ก็สิหมดดอกดินอยู่สาลูกนั่น
เดี๋ยวข้างทางบ่
พอเรามาบอกให้เอาใส่ทางนะครับผมก็เลยตักขึ้นไปไปทางครับ
โอ้รถไถเลยบ่ทันได้มาปาด
เนี่ยแม่นครับ
ผู้ใดอยู่หน้านี่บ่มีผู้อยู่มั้งบักเมียงบ่อยู่
พ่อตื่อบ่ครับอยู่นี่ตื้อตื้อ
บ่
อยู่
โอ้ พ่อตื้ออยู่นี่
แม่นครับ
นี่ครับ
ด้วยเนี่ยมันว่าสิเรียนแต่เช้า
<laughs> โอ้ยมันหยังดอกอยู่ใกล้บ้าน
ว่าแล้วนี่จะออกเขาได้เรื่องมันยังครับ
พ่อใหญ่โค้งว่าวันพุธ เราฝากมาบอกอยู่ ไปลอกเอาคู่สา
ของพ่อโค้งครับ
เออไปไปเปิดเอาคู่สาเราอยู่หน้าเพิ่นนั่น
ต้องพุ่น
คู่สาไม่ยิงเงาเห็นปะ
บ่ครับมาเอาตัวอยู่หน้าพ่อโค้ง
เอาติเพิ่นคือว่า ของของไม่ยิงเงาอันดินเท่ไม่ยิงจอนนั่นเปิดเอาคู่สาเพิ่นว่า
ผมไปเบิ่งแล้วครับมันไกลนำทั้งลงมาน้ำลาย
เออแม่นมันมันมันแล่นพาให้หน้าพร้อม โอ้มาเอามาเอาอยู่หน้าเพิ่นดีกว่า อื หน้าเพิ่นก็เรียนง่ายแล้วก็เรียนขึ้นแต่ว่าหน้าเพิ่นก็ลึกที่ว่าว่าคันบ่ว่าเอาวันให้ทางน้องสาเนี่ย
รอขึ้นมาครับ
เอช เค เจ็ดสิบห้าครับผม ประสิทธิ์ทำงานแล้วเฮ็ดงานดีรถคันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวปีฤดูกาลนี่ต้องเปลี่ยนแล้วนี่ เอียกอากเอียกอากอะ
ตัวนั้นแล้วครับกระบอกแม่
สิ้นกระบอก
แม่ครับ
สิ้นกระบอกเปลี่ยนบ่ยากดอก สมัยอยู่น้ำเสียตินนี่เพิ่นพากันโอ้หัวแห้งตัวนี้
แม่
อืม
ผมสั่งอะไรไปแล้วครับยัง
บ่
อ่าอะไรเพิ่นมาผมก็จะตรวจ
อืม พอนคันหน่อยมันบ่หนักทอร้อยยี่เอาร้อยโอ้หนัก เสียตินพาเปลี่ยนโอ้ยางหนักเลยแต่พวกนี้ก็ คันหน่อยมัน ง่ายๆเปลี่ยนง่ายๆล้างทำความสะอาด ซื้อมาแต่ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ได้ซื้อบ่
มีย่างอยู่ครับท่านไหนสั่ง
โอ้
สั่งอะไร สิเปลี่ยนเบิดแล้วครับเครื่องแบบเบิดเบิดแล้ว
หยดปอกๆแล้ว
แต่ว่าตัวนี้นะครับดังกูมูเลย
เออ
นี่มันหย่อน
อืม เปลี่ยนบ่ยากครับผมโอ้เจ้าของฟาร์มควาย <laughs> สุวิทย์ พก
รุ่นนี้ว่า
ฮะ
รุ่นนี้ครับ
แม่นวันแล้วอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์พุ่นล่ะอยู่หั่น
เออ เออ
งานบ้าน
รถบ่หลายบ่ครับ
แล่นอยู่สามคันซอยเพิ่นบ่มีรถไหม
ว่า แล่นไปว่าอายุคนเมาอยู่ตั้งยืด
บ่
ยืดกันไปแต่ว่าโยนเนี่ยมันสูง
สูง แม่นมันลอยน่ะ
นะ
มันลอยมันมันก็เลยเป็น
ครับสูงนี่
อืม
ใส่ตัวห้องใหม่นะ
อืมโอ้ยมันมันใส่ลายตังมันบ่ได้ใส่ลายนี่เนาะ นี่ยังบอกเพิ่นอยู่ว่าเอ้าคือใส่ซื้อคือห้องใหม่ลายนั่น คือบ่ห้องใหม่อันลายนอนคือไปลายตั้งกันดอก จระบีหมด ห้อยแบกผู้แบกจระบีแบกมาเลย
โอ้อยู่ข้าวว่ามันจะเหนื่อยอยู่พี่
เอ
อ้าว
<laughs> อย่างกลับขึ้นไปหัดจระบีคือเก่าว่ะนี่ อ่า ทีมงานนี่แล่นอยู่สี่คันเอารถไอ้ เสียคือเพิ่นคือบ่มาแล่นนำ
ไม่เท่าบ่
เออเสียเท่า
ไม่ไม่ผู้ขับ
โอ้ย
นัดมาครับกัน
หาคนขับยากมีรถก็หาคนขับยากติ
อ่า
มีคนขับอยู่อยู่บ้านนาเริง อืม แต่ว่าก็จักเขาเจ้าสิขับบ่ขับเนาะแนวเขาเจ้าบ่ฮู้จักเนาะ
โอ้มีงานประจำคือว่าไหนเขาแม่นบ่ได้ที่นี่
แม่น
จักสิคิดให้เขาจังได
วันนี้แล่นก็ ก็เป็นรายวัน เอาเพิ่นก็สิลงมือทำงานแล้วครับทีมงานน้องๆ
เอาบ่ได้อัด
ทีมงานวัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นสร้างโตทีมงานนี่ โอ้ มาอยู่นี่ตัวนี่แหม โอ้รถหล่อมาอยู่นี่เอง นี่ครับ โอ้ นัด ยกล้อขามกันแท้เลยรถไหมอ่ะ อืม อืม โอ้เป็นรถเถ่าแก่เบิ่งแน่วานตะเล่เดียนว่ะ <laughs> ยางสนามครับยาง
ต้นแห้ง
ฮะ
ต้นแห้ง
ทนนี่เนาะ
คิดว่าไล่ดีๆไปก่อนเดี๋ยว
ว่า ไอไอยางอันนี้นะอันหนึ่งทน สุเวท ยางอัดดอกอยู่อันอุบลเฮานี่
ดอกไม้บ่ครับ
แม่น
ครับครับ
เส้นหนึ่งบ่แพงพร้อมเคยไปซื้อบ่
จังหวะแล้วต้องถามพวก
บ่
บ้านหยังครับ
อยู่ไออัน ไอ้นี่เลย เขาเข้าไปอุบลปุ๊บก่อนฮอดตลาดเจริญศรีเห็นบ่ มันสิมีปั๊มพีทีน้อยอยู่ บัดนี้อยู่ข้างปั๊มพีทีก่อนถึงปั๊มพีทีมันสิมีไอ้อัน อุบลการยาง ร้านอุบลการยางที่มีรูปมิชลินอยู่นั่น
ครับ
เอาล่ะไปซื้อเอาอยู่ร้านนั่นแหละนั่นของอ้ายใส่มา สิเข้าปีที่สามแล้วนี่
ครับ
ดอกว่ามันเหมิดอยู่โอ้ทนของมันอยู่แม่นแม่นเส้นหนึ่งกะ
ผมเลย โตเกี้ยงๆตัวนี้ห้อยตั้งแต่พุ่นเลยแล่นเขาแล่นยังเสืออยู่
เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งพันเก้าคือเท่าใดนี่แหละ อืม นี่
อันนี้หันไอ้ที่แรกมือไม่ได้เลิกยัง ไอ้ที่เขาเล่นน้ำอยู่ครับ
คันคันไอ้เขาท่านกะเดี๋ยวไปแล่นซอย
ครับผมเล่นน้ำกันพอดี
อืม
มันมีกันหนึ่งพวกมัน
เพราะว่าเล่นเขาหัน
มันหยุดรถจะบอกว่าแบ่งมันเป็นแรงว่าลำอาย
ฮะ
ตัวไหน
ผู้ใด
นี่รถพวกแบ่งเลย บอลเอารถไปพุ่นบอกมันไป
บ่พ่อไปขับรถให้น้อง
ไปสองคนเลยบ่ ไปสองคนเลยบ่
บ่แบ่งบ่ได้ไปแบ่งเมื่อโคราช
โอ้โหนี่เนาะ
อืม บ่มีไผดิเห็นรถไอ้เท้าจอดอยู่หันสองคันบ่มีไผขับมีแต่คนงานแล้วแล้วแล่นส่งหินส่งปูนอยู่หั่น
แม่นครับ
คนงานเขาบ่ค่อยเอากันได้เพิ่นนั่น
บ่
รถ
งานเราไปส่ง
รถมีครับคนขับหายาก
แม่นรถ มีรถอีกสองคันรถใหม่สองคันแต่บ่มีคนขับคือกัน อืม นี่แหละอยู่นี่ระยะนี่กำลังพอดีสี่คัน กลับมาก็ได้ถ่ากัน
ยังบ่ได้แล่นเกี่ยวมาไหน
แม่น
ไงเขาพอดีอยู่
เอาลุยลุยลุยสู้สู้ วัยรุ่น วัยรุ่นพันล้าน <laughs> อ่ะครับผมครับ โซเฟอร์แมคโคร ประสิทธิ์ยาว อืม โอ้ยติดแอร์มันเด้อเฒ่าแก่นั่นติดแอร์มันน่ะนะ
เนี่ยนี่นะครับคุณ
ระวังมันตดลงรถได้บ่มีแอร์นั่นน่ะ
แล่นตัวหลังแล้ว
<laughs>
กลางนึงแต่กลางหัวกระแตกน้ำโอ้
ไอ้มื้อนั้นว่าไปเบียดเสาอยู่ไส
นี่นี่พัน
ว่า
พันยั่วนั่น มันไหลลงเหนื่อยมัน
เบรกบ่อยู่บ่
มันปล่อยกับหัวเกียร์กับลงเกียร์นะ
ลงเกียร์
แต่แกก็สูบไปทางหน้าทางหลังเนี่ยเขาคาดมันหลง
เออ โอ้ เราลำเสาไฟได้เนาะ
ได้ยั่วนั่นขึ้นมาที่แรกมันห่างอยู่ซ้ำนี่อยู่ว่าผมลืมนี่นี่
เออ เออ
นี่ตัวนี้มันไปตามมันงอเขา
แตกบ่
พอแตกแล้วผมกดออกที่นี่ถ้ากดออกอยู่ที่แรก้ได้อยู่ยังว่ามันสูงเนี่ย
เดี๋ยวโอ ย เกือบไปไป
ด้วย
ให้นัดเขาก่อนพุ่น อ่ะไปแล้วครับ
ครับเขาก็ได้
ครับผมครับผม เบิ้งน้องๆทีมงาน เสียประสิทธิ์เสียสุวิทย์เสียกันชิดสามพี่น้อง นะครับ เล่นแมคโคร ฤดูกาลที่สองพร้อมกันอ่ะ อันนั้นโอ้ สาวนัดครับปุ่น ผู้สาวครับด้วยนั่น สาวลูกหนึ่งแฟนเพิ่นขับคันนั้น เสียแคบ คนละคัน กับ แฟน ขับน้ำกันผัวเมียขับรถน้ำกันครับ โอ้ เอาลุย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 ถึงเวลาลุย นะครับ ทีมงาน อินดี้ก็จอดอยู่พุ่นละพี่น้องคุณ <laughs> เอียดเลย นี่ครับ ส่วนมากอยู่ทางบ้านผมก็สิเป็นงานหลอกนะครับ งานขุดสระ บ่ค่อยมีบันได นะครับ มีก็คืองานของทีมงานป่าหกที่ผมไปเล่นน้ำนี่แหละ เก็บงานสาเก่านะครับ เฒ่าแก่แมคโครกะ อู้งัวควายหลายเด้อพี่น้องควายสามสิบกว่าตัว ขายควายมาซื้อรถคันนี้ นี่ ขายควายได้สามแสนเอามาซื้อรถคันนี้หมดเลยว่าสันว่า <laughs> อ่า บุงกีกะประมาณ เกือบเกือบคิวนะครับ จักสิบอกว่าจังไดเนาะ นะครับ บุงกีใหญ่ แต่ว่ารถบ่ใหญ่ปานใดแต่บุงกีใหญ่อยู่ นะครับ อืม เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนบุงกีออกใช้บุงกีใหญ่ เสียงเงียบขนาดครับ เสียงเครื่องเงียบกิ๊บเลยรถแมคโครคันนี้ ถือว่าซื้อรถมาได้ อ่างามอยู่ นะครับ ซื้อเก่านอกมานะครับคันนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยครับ